และก็พี่น้องประชาชนที่ กำลัง ถ่ายรูปร่วมกับท่านผู้เกียรติ บริเวณ พระบรมราชานุสรณ์หลังใหม่นะครับ ขอกราบอาราธนา พระคุณเจ้าพระครูธรรมสรคุณหรือพระพ่อเขียนเจ้าวาดวัดกระทิง ได้ ขึ้นสู่
อนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านครับ กรมสตรีท่านผู้มีเกียรติปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับโอ้โหเสียงปรบมือ
ครับบางท่านอาจจะ เคยเห็นหน้าท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าหน้าท่านได้แล้วในขณะนี้นะครับท่านอาจจะไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเพื่อไปเยี่ยมเยือนไป
มีมีแผ่นมาเปิดไหม อ่ะเปิดตรงนี้ได้เอาแผ่นมาเอาแผ่นมา อ่ะช่วยเอาแผ่นมาทีเอาแผ่นมาเปิดที่นี่
จากค่ายตากสินกลับสู่มาตุภูมิจันทบุรี อยู่ทางซุ้มนะครับทางด้านขวามือ
ครับและตอนนี้ท่านผู้ ครับท่านรองผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนกระทิงและตราดนะครับก็ได้การต้อนรับอยู่นะครับดอกไม้ครับพวงมาลัยนะฮะ ถ้าท่านจะไม่ได้มีพวงมาลัยยิ้ม ทหารคนนี้หล่อเหลือเกินหอมแก้มพักว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ลงพ่อท่านนายก ภาพเคลื่อนไหวเพื่อนำไปออก ของ ซี ที วี ของอะไร มาหมด
พื้นที่นะครับ
ขอย้อนเรื่องเรื่องราว
กำลังพล เดินเข้าไปครับรีบเดินเข้าไปเลยครับ
ครั้ง อดีต
ยกเว้น ชาวไทย
ยกเว้น
ผู้ที่นับถือศาส
ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามครับ
พัง ดังพรหมสั่ง มา
ขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีตอน
หวยเอื้อมเข
แด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมทั้งทหารเอกทั้งสี่
ท่าน มาเป็นยอดนักสู้ กู้ชาติเห็น ไม่มีท่านองค์เดียว ตอนเขาตีเมืองจันทร์ นั้นควรรู้ ให้ได้ กู้ชาติไทย เพื่อใจ วังได้ เมืองจันทร์ นั้นเป็นมิตร ในใจคิด วางด้วย สู้ใครเลย ชาวกรุงศรี คงจะลายาจัน บุรี คงดีสม ว่าเมืองจันทร์พันนี้แสนอุดม กรุงศรีจมเพราะมา มายามอันกู เมืองกรุงศรี เท่าที่รู้ ช่วยกันเป็นไล่คา เราไทย รี พระยาจันอ่านรู้ดูทวนทีให้ใคร มาจุนเจือ แล้วมา วาน เอ้ยใจคิดว่า
จะมอบพระรูปจำลอง
ตั้งตาเหมือนหน้าทอง
ให้แก่
ตัว เอง
ครับขณะนี้ ผู้ใหญ่นิพนธ์
สิบสามมิถุนา
หนองรินบ้านนะครับผู้ใหญ่หมู่
พศ ที
ห้า
่
ว่าราชการจังหวัดจันท่บุรีท่านธีรเทพศรีพันธ์
เป็นวันที เจ้าตา ลำบากตา
แล้วก็
โดย
ย
ท่าน
คิดตา
พิธีการตรงนี้ก็คงจะเสร็จ
พระองค์กา
เรียบร้อย และในโอกาสนี้ทางคณะกรรมการและพี่น้องประชาชน
ร
วี ไอ พี ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องทหารนาวิกโยธิน ชาวค่ายตากสินนะครับลงสู่ เรียนเชิญพี่น้องประชาชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็มาถึงแล้วความพร้อมกลุ่มสตรีต่างๆ ครับในส่วน
หางไม่สวยอ่านั่งอยู่สวยอ่าแจ๋วเลยฮะ เอานะการนะดีครับปลัดจังหวัด
มีความสนับสนุนสนับสนุน
ท่านรองด้วยครับ โอเคสวยเลยครับรูปนี้สวยเลยครับอ๋อครับ
การ ครับครับก็อยู่ ข้าราชการทหารก็จะนำโดย
ท่านพ่อจะมานั่งอยู่ซ้าย
วางไว้หมดเลย
โดยได้แรงบันดาลใจจาก
นะครับขณะนี้กำลังชาระดับ
ชาวไทย
ปู่เทศสอนประจำเลย แต่ผมผมดูว่า ถูกตลอด บางวันก็ไม่ถูก วันนั่งใกล้เข่า ที่เราเอาเสียงนี่นะเสียงนี้ไม่พอ ไม่เป็นไร แต่ที่ติดใกล้ มันจะตัดเตะแต่ที่ติดใกล้ แต่ขอถูกติดใกล้ จะดูเสียง ไม่เอา ไม่เอา
อืม รอยพุทธบาทเป็น เป็น เอ่อเป็นจุด ที่สำคัญ เพื่อจุดหมายปลายทางที่มีความยึดมั่น เพราะทุกคนเราเนี่ยอย่างอื่นไม่ คำนึงถึงไม่ได้คิดถึง ถ้าไม่มีพระบาทที่อย่างเดียว <coughs> ก็ไม่มีใครขึ้นไปบนเขาแห่งนี้ ฉันถือว่า เขาแห่งนี้ มีความสำคัญก็คือรอยพระบาท ถ้าจะเปรียบเป็น ดนตรี หรือการเล่นก็ เรียกว่าเป็นพระเอก ดังนั้น พระเอกมีความสำคัญ ถ้าเรา ไหว้สถานที่แห่งนั้นแล้วก็ ที่อื่นเราจะไปตรงไหนก่อนก็ได้เพราะมัน มีความสำคัญอยู่อย่างเดียวคือว่าเราจะต้อง มีความเคารพมีความยำเกรงให้มากที่สุด แล้วก็ต้อง ตั้งสติตั้งใจ ให้ดีที่สุดที่จะ เข้าไปถึงสถานที่นั้น ต้อง มีความสังวร คือระวัง แม้กระทั่งกริยามารยาท การพูดจา ไม่เหมาะไม่สมเราก็ ไปใช้ตรงนั้นไม่ได้เลยระหว่างใน ในบริเวณพระบาท ใช่ไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังตรงนี้ให้มาก และนอกจากนั้นเราจะไปที่ไหนก่อนก็ได้ หรือเราจะไป
ได้ไหมครับ
หรือเราจะไปที่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ ตั้งไว้นี้ เสียงจะได้ชัด
เรามีโอกาส <coughs> เราจะขึ้นไป ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือท้าว สักกเทวราช และพระอินทร์ แล้วก็ พระปฏิมากร ที่อยู่บนยอดเขาคือบนห้างฝรั่งนั่นก็อีกมากมาย แล้วเราจะมีศรัทธา ไปไหว้บาทโมคคัลลาบาทสารีบุตร แล้วจะว่าไหว้พระอานนท์ก็นั่นก็เป็นเรื่องของเรา แต่ว่านั่นก็เป็นส่วนประกอบ ถ้าแท้ๆจริงๆอ่ะนะเราจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ที่นั่น เพราะว่าเรา เข้ามาในหลักใหญ่แล้วนะ หมายถึงว่าคนเราเนี่ย ถ้าสงครามเนี่ย เราไปตีเมืองหลวงได้แล้วเนี่ยพระบาทเหมือนเมืองหลวงใหญ่ ถ้าเราไปตีเมืองหลวงได้แล้วเนี่ย นับภาษาอะไรกับเมืองเล็กๆเมืองเล็กๆตรงไหนมันก็ได้หมด เพราะงั้นเราไม่ต้องไป กาวิกาวาดอะไรไม่ต้องสำคัญอะไรมากมายก่ายกอง อืมคือทุกคนมีส่วนที่จะต้องไประมัดระวังตรงนั้นอืม จะพูดจะจาก็ต้องให้มีกิริยามารยาท อย่าให้พูดหยาบพูดโลน พูดกระทบกระชากแหลกรันอะไรเงี้ยในสถานที่ไม่นั้นเป็นอันตราย แล้วมันก็มีโทษอืมพอเราเอง เราก็ทำให้เราเนี่ย อับเฉา เรียกว่าทำให้ราศีตก คนที่ทำอะไรไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ ครั้งครั้งคาคาน่ะมันเป็นบริสุทธิ์ราศีมันตกมันอับ เพราะงั้นก็ความศรัทธา ความเลื่อมใสของคนทั่วๆไปเขาก็จะมองว่า มันขาดความเมตตา ถ้าคนที่จะมี ให้คนอื่นเขามองมีเมตตามีความรักใคร่มีความปรารถนานั่นนะ จะต้องมีศีลห้า ศีลห้า เป็นพื้นฐานของพระพุทธศาสนา ให้ว่าศีลห้าไปได้แล้วเนี่ย ทุกคนไปตรงนั้นแล้วมันแคล้วคลาดสิ่งอัปยศทุกอย่างเลย เพราะศีลห้าเนี่ยเป็นการคุ้มครองชีวิตจิตใจคนได้ แต่แก่กาย ก็ระวังกาย ทั้งระวังวาจา ส่วน ใจ มันก็ติดตามไปด้วยกันได้เลย ถ้าระวังกายได้แล้วระวังจาวาจาได้แล้วก็ใจมันก็ไปได้ อืม ทีนี้ก็สำคัญที่สุดว่า เบื้องต้นเรายังทำไม่ได้ เรายังทำอะไรไม่ได้เนี่ยเราก็อยากให้พวกเราทุกคนนี่ มีศีล หรือว่าทุกคนวาดศีลให้ได้ แล้วก็ให้เข้าใจในศีลห้าเนี่ย เราเป็นมนุษย์จะเป็นผู้บริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่เบิกบาน เป็นผู้ประเสริฐ ทำอะไรก็ไม่อับไม่เฉา ไม่แกนไม่เว้าไม่แหว่ง ทำอะไรก็จะมีความเรียบรื่นเรียกว่าราบเสมอเนี่ยนี่ของพระเรา เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละอะไรอะไรไม่ไม่เกินศีลนะ หากทุกคนเรารู้จักศีลห้าซะแล้วเนี่ย นะจะทำอะไร จะอยู่กับใคร ที่ไหนมันก็สบายทุกอย่างเลย เพราะการปรับตัวมันปรับไปในตัวแล้ว ปรับใจกับกายก็เราต้องปรับตามๆกันไป ในฐานะของคนเราขึ้นไป แล้วก็ เบื้องต้น ทุกคนก็ <coughs> ไปตามทาง เราจะกราบเราจะไหว้ อะไรตรงไหนนั่นมันเป็นเรื่องศรัทธาของเรานะเป็นส่วนประกอบกันนั่นเอง ประกอบกันนั่นนะแต่ตัวสำคัญที่สุดก็คือพระบาท เป็นรอยเท้าของพระพุทธเจ้า แต่เราขึ้นไป บนเขาคิชฌกูฏแล้วเนี่ย ไม่ได้ไหว้พระบาทนี่นะเป็นอันว่าเราก็ไม่ไปถึงพระบาทไม่ถึงเขาคิชฌกูฏ คนที่ถึงคิชฌกูฏก็ต้องไปไหว้พระบาทถ้าคนไปไหว้พระบาทไม่ถึงคิชฌกูฏก็ไม่ไหว้พระบาท นี่เป็นหลักสำคัญ ของคนที่ปรารถนาตั้งอกตั้งใจมาจากบ้าน แล้วคิดเป็นนานบางเป็นเดือนนะ เพื่อกูจะมาได้หรือไม่ได้จะมีเวลาไปได้แล้วคิดเป็นเดือนๆนะคนจะมาพระบาทนะ ไม่จะคิดวันนี้แล้วพรุ่งนี้มานะ เออคิดอะไรมันอยู่ไม่ขาดบกพร่องอะไรบ้าง ไปแล้วที่บ้านมันขาดอะไรมันใครจะอยู่ใครจะดูใครจะแล มันทุกอย่างนะนะมันดูถอยหลังไปบางทีก็ไม่ได้มา บางทีคิดไปคิดมาปีนั้นไม่ได้มาเลย ไม่ได้มาทั้งปี บางทีคนคิดไปนานหรอกมาสองปีปีมาสองครั้งสามครั้งก็มี อืม เนี่ยเขา ว่ากันตรงนี้เพราะงั้นก็ เรื่องของพระบาท คนก็ออกมากัน แต่ในปัจจุบันนี่เขารู้กันทั่ว แบบ แล้วเรื่องศีลห้าเนี่ย <coughs> เขาก็รู้สึกว่า ฟัง ใน โทรทัศน์เนี่ยมักจะ ขยับไปใช้ศีลห้ากันแต่ พระสงฆ์องค์เจ้า แล้วก็ ในที่ประชุม เขาบอกว่าต้องให้ไปเอาศีลกันมาก แล้วก็ให้ สวดมนต์กันมากๆแล้วก็จะการแนะนำให้ญาติโยมมาสวดมนต์ สมัย รุ่นหลวงพ่อเป็นหนุ่มๆหรือยังบวชประมาณสักสิบพรรษายี่สิบพรรษา ญาติโยมเนี่ยเขาจะวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำเขาจะนำกันมาฟังพระสวดมนต์ในโบสถ์ มากันเยอะเลย นะสวดตกเย็นก็มาแล้วมาสวดกันพอพระสวดจบก็กลับบ้านกันไปไหนไปฟังพระสวดมนต์กันเขามีกลอง ตีกลองเย็นกลองแล้วก็ตอนพระจบก็ต้องตีอีก ครั้งหนึ่ง อ่าญาติโยมเขาได้ยิน ตีกลองเขาก็สาธุ รุ่นนั้นเขาได้บุญกันเยอะเลย แต่นี่กลองก็ไม่ได้ตี มันตีมันก็ไม่ได้ยิน มันก็ไปเปิดวิทยุเปิดโทรทัศน์ดูกันแล้วจะบินที่ไหนล่ะตีกลองมันจะยินที่ไหนมันเป็นการอับเฉาไปหมดเลยนะ มันมันมัน ไม่สามารถที่จะปลุกระดมอะไรได้หรอกเราตีกลองมันก็ไม่ได้ยิน เออ แต่ก่อนนี่นะตีกลองที่วัดนั่นนะปากพลวงได้ยินดินแดงได้ยินนะ เพราะว่าอะไรล่ะ โทรทัศน์ก็ไม่มีเครื่องไฟขยายเสียงอะไรไม่มี แล้วก็มีต้นไม้สูงสูงเนี่ย ฟังโดดมาก เครื่องขยายเนี่ย เปิดที่นี่นะ ก่อนนั้นฉันมีเครื่อง ห้าร้อยวัตต์ ดังไปถึงแค่ใคร ก็พูดที่นี่จะใครพลวงได้ยิน โอ้โห มาเดี๋ยวนี้มันพันวัตต์ห้า มันไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยกอกแจกกอกแจกกอกแจก เพราะงั้นการสงบระงับ เสียงเงียบนะมันสู้โบราณเขาไม่ได้ โบราณเขามีต้นไม้สูงสูง แล้วก็มันก็รอดไปก็ ใบไม้ต้นไม้ เสียงปูดสนุกไปทั่วไปหมดเลย
เดี๋ยวนี้ต่างกันนะปู่นะ
เออ
วัดเรากับสมัยก่อนต่างกันเยอะความเป็นอยู่
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะเลย
แม้แต่จิตใจของคนมาวัด
จิตใจของคน
ทำบุญ
มาทำบุญก็แปลกแตกต่างกัน บางที คนบางคน อ่า เห็นของพระเหลือเยอะแยะมันก็เอากลับบ้าน อืม
อืม
คนโบราณเขาไม่เอาเลยนะ
ครับ
เหลือมากๆเป็นของ เป็นของนกของกาให้เหลือให้หมูให้หมาให้เป็ดให้ไก่ เขาไม่เอาเลย ตอนนี้เผลอไม่ได้แล้วอ่ะ บางทีคนงาน คนนั่นๆไม่ได้กินละมันเหยียบริบ ไม่ได้ยิ่งเป็นยิ่งในกรุงเทพก็ยิ่งเสร็จเลย
ครับ
ไปไปไปจะไปฉัน พระวัดมากๆแล้วทำพิธีฉัน มันจ้องเอาถุงใส่เลยละ ถ้าบางทีเด็กวัดเนี่ยยังไม่ทันเกหรอก
มีมีเห็น
ฉันเป็นผู้ดูแลพระ
เห็นเดี๋ยวนี้เยอะเห็นเยอะ
ทำพิธีเกี่ยวกับไปไปอบรมกันพระ สี่ร้อยห้าร้อยองค์เนี่ยบางทีลูกศิษย์วัดที่ไปทำไม่ได้กินมันเอาใส่ถุงเกลี้ยง
เอามาแล้วพอทุกมันก็ใส่เลย
มันจ้องโอ้โหมันจ้องเลยเชียวพอพระสอนมันจ้องแล้วเจ็บสายเจ็บสายเจ็บสาย ฉันเคยดูแลแทนสมเด็จหลายครั้งที่ประชุมนะสมเด็จไปอยู่ฉันดูแล เกี่ยวกับพวกนี้โอ้โหอย่างนี้เชียว แล้วแต่ก่อนนี่นะ ผมไม่มีเลยนะเขาไม่เอาเลย มาเดี๋ยวนี้เผลอนะ บางทีมันมาจากบ้านนะมาทำบุญมันไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ละครั้งกลับมันมีของกลับติดบ้านไปมีผักมี แฟงมีอะไรใส่โถมันไป
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอาน้ำไปด้วย
เออเออเออ
เอาน้ำไปด้วย
เออ
ตอนตอนตอนที่เอ่อเปิดเปิดเขาปิดเขานะครับ
อืม
ผมเห็นคนที่ผมเห็นไอ้คนขึ้นไปขึ้นไปนะเขาเตรียมถุงก็แก๊ปไปด้วยนะ
อืม
หลวงปู่บอกว่าแบ่งคนละชิ้นเป็นยาเป็นอะไรนะครับเราก็แบ่งกันไปบางคนโอ้โหใส่เป็นถุงเลย
อืม อืม
ใส่เป็นถุงเลยคือไม่ไม่เราผมไม่ทราบว่าเจตนาเขามาทำบุญหรือก็เอาเอามาร่วมหรือ
อืม
อยากได้ของเอาไปอย่างเดียวไม่เอามาร่วม
เออ โอ้ยอันนี้มันจะหลอกหลอกกระสอบใส่
ครับ
ถ้าเอาจริงๆมันมันไม่ไม่มันโอ้โหว้าวเราสนว่าเจ็บๆทุกทุกครั้งเลยนะไม่ได้เคยนั่นแหละว่าเจ็บๆทุกครั้ง ไม่มีความละอายไม่มียางละอาย
อืม
เพราะว่ากันพักหนึ่งนะอย่างบนวัดพักของเรา แต่คนอื่นก็ว่าเขาไม่ได้ไม่กล้าว่า
ครับต้องปู่ว่า
ว่าว่าแล้วเขาเกลียดเอาอีกแล้ว ฉันไม่เอาจะเห็นว่า
เดี๋ยวลองปู่ปู่นึกดูว่าเออเอาตรงไหนให้อย่างอย่างศีลห้าแล้วผมว่าน่าจะโดน
อืม
ให้ทุกคนร้องแล้วเขาเขามีลูกคอเขามีลีลาเขาอยู่แล้วคนที่ชอบเขาแฟนคลับเขาหรือคนที่ฟังมันจะเพราะอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่จะให้แหล่แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่จะเพิ่มเติมปู่ก็เดี๋ยวผมก็ให้ปู่อัดเสียงเข้าไปเลย
รัตมา ลักษณะเออเขาว่าไปเดี๋ยวเดี๋ยว เขาตัดมันเขา แล้วนี่เขาพูดกันเขาไม่ เอาไม่ ชิกอ่ะ
ครับ
เออ ถ้าพระ เมื่อเช้านี่พระพระวัด วัดปากน้ำ จะเป็นรองเจ้าวาดอะไรเงี้ยพูดมีซิกพูดโอ้ ถ้าพูดอย่างนี้เองครับพูดครับเขา ถ้ามีตอนตอนตอนแล้วก็ตอนแล้วก็พูด
ใช่ใช่
มีอะไรห้าอย่างสี่อย่างก็พูดห้าอย่างสี่อย่างอะไรก็อบายในสี่อย่างห้าอย่าง
ทำภาพเป็นสคริปต์ออกไป
อ๋อครับ ถ้าต่อไปแล้วก็กดปวดจะไปเทศแล้วก็นั่นไป
ครับ ทำสคริปต์ทำอะไร
ก็ดีอย่างก็ดี แต่เราทำงานเขาไม่เป็นอ่ะมันเลือกอะไรขึ้นมาก็พูดแล้วไปไปแล้ว
แต่ปู่ปู่ก็พูดดีนะฮะที่ผมฟังพูดก็สอนคนแล้วก็อยู่ในรูปแบบแล้วก็ไม่ไม่ยาวมาก แต่ว่าคนจะเอาไปใช้หรือเปล่าแค่นั้นนะ
อืม
อย่างปู่เนี่ยผมผมไปกับปู่ทุกครั้งอะปู่
อืม
จะเป็นงานเล็กงานเจอบ้านงานอะไรแต่พูดสอนศีลห้าอย่างเดียวเลย
อืม
นะฮะนั่นนั่นดีนะครับแต่ว่าไม่รู้เขาจะเอาไปใช้
เขาไม่บ้างครับไม่
มีบ้างนะครับมีบ้าง
ไม่บ้างไม่ บ้าง มาผมเขาก็ไปบอกว่าพ่อหนูถ้าอย่างนี้ดีแล้วดีแล้วเชื่อท่านพ่อตามท่านพ่อ โอ้หนูได้ดีมากและสบายมากอ๋อเดียว ถ้าบนเขานี่เขากลับไปเพราะอะไรกันเนี่ยเขาเอา เอาศีลห้าเนี่ยไปใช้กัน คือศีลห้าเนี่ยพระสอนน้อย สอนแล้วก็ไม่ได้บอกเขามันผิดมันถูกยังไงไม่เคยพูดแล้วถามเขาไหม เมื่อวานซืนหลวงพ่อไปพูดก็พูดเรื่อง เรื่อง สุขโขอุจโยความสะสมบุญนำมาซึ่งสุข แล้วก็พูดไปไปนึกว่าวันนี้เราจะอะไรพูดดีไปนั่งนั่งรู้ก็พูด พอเสร็จแล้วถามว่า ความสุข คือบุญน่ะ เป็นความปรารถนาของ เอ่อ ของ สาธุชนทั่วไป แต่ขณะเดียวกันทำไมเราทำทำไมบุญเราทำทำไม ถามอย่างนี้เราพูดไปถามไปพูดไปถามไป บุญมันเกิดจากอะไร ทำไมเราต้องทำบุญ อะไรก็ถามไปเรื่อยๆเขาก็ชอบ ถามด้วยตอบด้วยถามใครตอบได้บ้างอะไรไหนไหนบ้างเขาก็ชอบ นั่งชอบกันนั่งฟัง สมุดจดกัน พอได้มาเต็มเลยสองวันอ๋อ คือคือคนในเมืองเองอะนะเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเขา เรียกราคาแต่ขาย
ครับ
เขาไม่เคยฟังธรรมะธรรมโมอะไร มันก็ ว่าเขาก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าไปสอนเขาโดยถูกทางถูกต้องแล้วมันก็ มันก็ทำได้ สมมติว่าเขานั่งค้าขายอยู่ ถ้าเขาได้ศีลห้าเขานั่งไปขายของไปเขานึกถึงศีลห้าไปมันก็ได้ประโยชน์เขา แต่นี่มันนึกศีลห้าไม่ได้อ่ะไม่รู้เหมือนเราอยากจะกินแกงแต่ไม่รู้ว่าเราแกงเราช่วยยังไงมันไม่รู้จะไปทำนะ <laughs> อยากจะกินเมื่อกันเนี่ยมะม่วงแต่ไม่รู้จักมะม่วงอ่ะ
ว่าไหนอร่อยอันไหนอันไหนดีอย่างนี้นะปู่
เออ เออไม่รู้จัก เพราะงั้นเราต้องใช้ให้รู้จักของ ว่าเออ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 ใช้ได้
ปู่ครับอย่างบนเขาจากจากจากนี้ขึ้นไปถึงบนเขาเนี่ยปู่อยากจะให้แหล่ในช่วงไหนบ้างหรือตรงไหนที่มีสิ่งมหัศจรรย์ตรงไหนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ลูกหลานได้นับถือนะครับที่ไปบางคนเขาไม่รู้นะครับที่มานี่เขาไม่รู้แต่ให้ปู่แนะนำนะครับ
อ๋อ ความจริงแล้วเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นี่ เรามีความยึดมั่นอยู่ก็ความสำคัญก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อย เราผ่านที่ ผ่านพ้นด่าน เราก็ยกมือขึ้นไหว้สักครั้งหนึ่ง ลูกจะเดินไปขอคุ้มไกลโลกให้ปลอดภัยอะไรก็อย่างนี้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นจุดแรกหยุดเคารพเขา